ผมอดีตนายกไพโรจน์ สิริวรวิทย์จากสโมสรโรตารี่ปู่เจ้าสมิงพราย จังหวัดสมุทรปราการมีของดีมากมายครับ
เมืองโบราณ
สะพานภูมิพลครับ สนามบินสุวรรณภูมิ
ช้างเอราวัณ
และนี่คือโรงแรมริเวอร์นครปฐมเราจะยกจังหวัดสมุทรปราการมาไว้ที่นี่
วันที่ 10-12 พฤษภาคม 2567 นี้
ขอเชิญมวลมิตรโรตาเรียนทุกท่าน มาร่วมประชุม DTA โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ